สวัสดีครับพี่น้องทางช่อง แอ๊ดดี้ ผีเจาะปากครับมาพบ แอ๊ดดี้ ผีเจาะปากครับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ นะครับตอนนี้ทีมงาน เฮากะ ตั้ง เวทีนะครับประดับฉาก ใหญ่เลยนะครับพี่น้อง เมื่อจะน้อยนะครับลำโพงก็มาตั้งแล้วครับพี่น้อง นะครับตอนนี้ลำโพงก็มาตั้งแล้ว ประดับฉากใหญ่เลยนะครับพี่น้องนี่ นะครับ ทีมคอนวอย นี่นะครับทีมคือลำโพงก็มาฮอดแล้ว นะครับ กินข้าวไปเนาะครับทีมอาจารย์ลำโพงครับ อ๋อครับผมเพิ่นถ่ายเฮ็ดอยู่เนาะมีพวกเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ทางนี้ก็ที่เป็นทีมประดับฉาก มหัสดี โอ้ เอาเฮ็ดใหญ่เลยต้นนี่พ่อ เฮ็ดแบบใหญ่เตรียมรูปแบบเลยต้นนี้แม่นบ่
หัวลดลงสองห้อง
โอ้ลงสองห้อง
ครับครับครับ
เสมือนจริงเสมือนใหญ่เลยวันต่อมือนี่
ตัวนี้เฮ็ด10ห้อง
อ๋อ
ตัดออกสองห้อง
ครับ เวที10ห้องมื้อนี้ พาลูกน้องกินข้าวไปแล้วพ่อ
เดี๋ยวเขา ผมทุ่มมานั่นกินอยู่
หอม
นี่ซอยจัว
จักแล้วล่ะ ผมก็ บ่มีซอยจูเดี๋ยวเขาเจ้าป่นปลาคือเฮ็ดหยังบ่คือมันเขาเจ้าพาเนี่ยบุ พาน้ำตกคือไดบุพ่อคือจังไดบุ ย้อนก็ไปหาเบิ่งนำแม่ครัวแล้ว คือบ่เห็นอันยายเข็มจักเทื่อ
ยายเข็มเล่าอยู่บ้าน
ติ
เราบ่ทันเสด็จ
โอ้โห
พุ่นละ
มื้ออื่นมื้ออื่นเนาะมื้อยากมื้อนั้นสิมาเนาะ
มื้ออื่น
พี่เที่ยก็เห็นมานำกันน่ะนะก็เลยถามมึงซื่อดอกบ่เห็นเนาะ
มื้ออื่นเราก็มา
ครับ ประดับฉาก นะครับ แสงกับมื้ออื่นพุ่นล่ะครับ แต่ว่าคือทีมเครื่องเสียงมื้อนี้ก็มาแล้ว นะครับ
โอ้หัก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 ทางนี้บ่ได้ดิหลุด บน คนหักทางนี้
มาที่หกที่หก
บนหกคือหยังวะ
บนหก
มันโอ้โหเร็วบันไดล่างกับบันไดเทิงมันสับกันมีบน
เออ แล้วมองไงบัดนี้บนหกอ่ะ
ล่างมันพุ่น
ช่องว่าง
เออล่างกับพุ่นแล้ว
ในล่างอ่ะ
ล่างอยู่พุ่นน่ะ
ล่างหก
อันนี้บนอันนี้บนครับ
บนหก
ประดับประดาครับ จากเวที นะครับ ก็หัด
พ่อครับสิลำจักโมงครับบัดนี้เนี่ยผมสิออกลูกแล้ว
ฮะ
สิลำจักโมง เมียผมสิออกลูกคันลูกผมแล่นได้สิลำ เพื่อนเล่นอยู่พิจิตรนะ
เห็นอยู่พิจิตรห้องก็มา
โอ้ยลุงสิได้พาลูกไปลูกเมียไปนอนทุกวันนี่
โอ้ทีมเสียงอัน พอไอ้มองตัวนี้ ทีมเก่าทีมเดิมเฮาแล้วเนาะ ครับ
ผมไม่เจอว่าผมเหมือนผมมองเลย
เดี๋ยวใส่ฟิวเลยบ่ เอาไม่เจอไปตั้งที่ใส่ฟิวอีก
ได้ดีเลย คืออยู่เรียนนึงเข้าเดียวก็บ่ออก ถ้าเฮ็ดก็บ่ออก คือนักดนตรีจับเฮ็ดก็เข้าเดียวบ่จับจังหวะกัน บอกน้องเอาไปน้องก็บ่ไป เห็นบอกขนาดผมเปิดเศร้าเลยผมยกมือสิเปิดเศร้าดันเศร้าให้ผมเนี่ยมันบ่ผมดันสไลด์ผมก็จนจำแล้วนะธรรมดาที่ว่าผมสิเปิดแค่บ่ายโมง ผมเปิด6 โมง
เอ้ยเรื่องวันนี้ก็ยังบ่ทันได้เซาอยู่ครับพี่น้องทีมงานเฮาก็ ซ้อมลำนะครับหมอลำบางส่วนก็ซ้อมลำนะครับทีมงานประดับ ครับประดับตัวไปนะครับ เครื่องเสียงนะครับไฟก็สิมามื้ออื่นพุ่นละนะครับพี่น้อง ไม่ก็สิมัน ลงเครื่องเสียง รับจาก นะครับ เอาถ่ายว่าเฮาพี่แม่ เอ้ย สำคัญจริงชิงอีหลีว่ะมาต้องมาถ่ายเลยว่าซั่น นี่ล่ะวางเสียกูหังสิถ่ายบัดนี้
ปากแปดปากแปด
กินน้ำเนี่ย ไม่เอาอ่ะ นั่นนั่นแล้ว ลงสากลงหนังไปที่บัด นี่เขาแล้วเตี้ย เน็ต
กินแล้วครับ
โอ้
แกเพลงครับแกเพลง
เอ้ย เรียนเพลงนั้นให้เด้อ อันในถ้ำของพระฤาษีไหม
อันไหนครับ
พิมพ์เข้าไปดู โอเคนะครับนี่ เนาะ ทางนี้เฮาก็ให้จนกะลำ มันก็ซ้อมลำกันอยู่คือเก่านะครับพี่น้อง
อ้ายบ่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเลย อ้ายมามื้อนี้ อ้ายอยากมาขอโอกาสจากลูก อ้ายขอเวลาอีกบ่โดน อ้ายสิพยายามหาเงินหาทอง
เด้
เขาเก็บเป็นความ จ้า
ว่ากูสิถืกตัวติ
แล้วมื้อหนึ่งเฮาคงสิได้อยู่นำกัน
นั่น สัญญาฮักอีกติ สัญญาฮักบ่นี่
เพลงลิขสิทธิ์ เพลงลิขสิทธิ์
นี่ครับบรรยากาศเนาะ เดิกเดินเที่ยงคืนก็ยังเฮ็ดอยู่คือเก่านะครับ 4 ทุ่มแล้ว ก็ยังเฮ็ดคือเก่านะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง โอ้ ทีมงานเฮาก็ได้
เดี๋ยวมันจะเหี่ย โอ้ย ให้หมอไทยเก็บ
เอาอันติดหมดทั้งจักตู้นี่อ้าย
ใช้ 8 คูณ 4 ตู้ซับเบส 8 ใบ
อ๋อ ครับ
เสียงกลาง 4 ใบ อ๋อ แต่ว่าเอาลง 12 ใบ
ครับ เฮ้ย มันสิบ่หึมปานนั่นติ
ฝั่งละ 12 ใบ
อ๋อ
เพื่อความ
เปิด
มัน
อ๋อ ไม่ แปลว่าเอาเสมือนจริงเลยตัวนี้
ใช่
แม่นบ่
มันก็ของของเราอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวอะไร
ครับ
เอานอนไป
เลย นี่คือตู้อเมเจอร์ของเฮา มาได้มันบ่ครับนี่
แม่นครับ
อเมเจอร์หมดเลยเนาะ
แต่ว่ามาคันเดียว อีกคันหนึ่งอยู่นู่น
อ๋อ พอไฟมาบ่ครับนี่ มื้ออื่น
ยังไม่แน่
บ่แน่ใจคือกันเนาะครับเนาะ เอามากับไอ้หม่องละเบิ่งรถ นำรถ
บ่ยาก บ่ยาก
ครับ เอา
มือเช้ามาอีก
ครับผม นะครับ เออ ข้าวหม่อง นี่ครับ ลำโพง เอา นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ ไว้พ้อกันครับคลิปหน้า ทางช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปากนะครับ โอ้ย เขาเจ้าท่านนี่ เขาเจ้าก็ซ้อมรำกันบ่ทันแล้วอยู่ตัวนี้ เฮ้ย เที่ยวหยังใหญ่ เฮ้ย โอ้ ท่านนี่ก็ซ้อมรำกันอย่างเก่งกันเลยครับพี่น้องครับ เพื่อความสนุกมื้ออื่นนะครับพี่น้อง เพื่อพลาดพี่น้องซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดเลยครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ซะก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า ช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปาก ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบ่พลาดในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ